สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเรา จะพาไปดูสัปดาห์ที่ผ่านมาของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 23 สิงหาคม 2568 ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าฟุตบอลอังกฤษระอุร้อนแรงตั้งแต่แมตช์เปิดสัปดาห์ จนถึงเกมสุดสัปดาห์ หลายทีมใหญ่ทำผลงานน่าติดตาม บางทีมโชว์ฟอร์มเข้ม บางทีมกลับสะดุดเสียแต้ม ทีมรักของคุณจะอยู่ในขาขึ้นหรือขาลง มาดูกันแบบเจาะลึกกันเลยครับ วันที่ 16 สิงหาคม 2568 เป็นการเริ่มสัปดาห์ด้วยแมตช์ที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ แอสตันวิลล่า 0-0 นิวคาสเซิล เปิดสัปดาห์ด้วยเกมที่แอสตันวิลล่าทำได้แค่เสมอคาบ้านกับนิวคาสเซิล 0-0 เกมนี้ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าแม้จะมีโอกาสบุก แต่ไม่สามารถเจาะแนวรับนิวคาสเซิลได้ การเสมอครั้งนี้ทำให้แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่าแนวรุกของแอสตันวิลล่าจะกลับมาเฉียบคมได้เมื่อไหร่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3-0 เบิร์นลีย์ สเปอร์สกลับมาสร้างความมั่นใจอย่างชัดเจน เกมนี้พวกเขาโชว์การจบสกอร์คมกริบ 3 ประตูทำให้เห็นว่าสเปอร์สในยุคใหม่พร้อมลุยเต็มที่ ไบรตัน 1 เสมอฟูแล่ม ไบรตันเจอเกมเหนียวแน่นจากฟูแล่มแต่ก็ยังสามารถเก็บ 1 คะแนนไปได้ เกมนี้เรียกว่าทั้งสองทีมยังต้องปรับตัวกันต่อ ซันเดอร์แลนด์ 3-0 เวสต์แฮม นี่ถือว่าเป็นเกมช็อกสำหรับเวสต์แฮม เพราะบุกไปแพ้ซันเดอร์แลนด์ถึง 3-0 แสดงให้เห็นว่าขุมกำลังของเวสต์แฮมยังไม่เข้าที่ เข้าทางซันเดอร์แลนด์ที่ใช้โอกาสได้เฉียบคม วูฟแฮมตัน 0-4 แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ปล่อยโอกาสให้พลาด โชว์ฟอร์มดุ 4-0 เกมนี้ทำให้เห็นว่าซิตี้ยังคงเป็นทีมที่หาตัวจับยาก การโจมตีเร็วและการสร้างโอกาสต่อเนื่องเป็นจุดแข็ง วันที่ 17 สิงหาคม 2568 เป็นแมตช์สำคัญของแฟนๆ หลายคู่ เชลซี 0-0 คริสตัลพาเลซ เชลซีทำได้แค่เสมอในบ้าน เกมนี้พาเลซเล่นรับเหนียวแน่นจนเชลซีเจาะไม่เข้า ทำให้แฟนบอลเริ่มสงสัยในความพร้อมของเชลซีช่วงเปิดฤดูกาล นอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-1 เบรนท์ฟอร์ด ฟอเรสต์แสดงให้เห็นผลการเล่นที่แข็งแกร่ง เกมนี้ยิงประตูได้ 3 ลูกและเก็บชัยชนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 0-1 อาร์เซนอล นี่คือเกมช็อกแฟนผีแดง อาร์เซนอลบุกมาชนะถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด 1-0 ทำให้แฟนบอลแมนยูต้องตั้งคำถามถึงความคงเส้นคงวาของทีม รวมถึงผลงานแนวรุกและการสร้างโอกาส 19 สิงหาคม 2568 ลีดยูไนเต็ด 1-0 เอเวอร์ตัน ลีดสามารถเก็บ 3 คะแนนเต็มจากการเฉือนชนะเอเวอร์ตัน 1-0 แสดงให้เห็นว่าลีดส์มีความเฉียบคมในโอกาสสำคัญ แม้เกมจะไม่พลิกโฉมแต่ความสำคัญของชัยชนะนี้ทำให้ทีมยังคงขยับขึ้นในตาราง 23 สิงหาคม 2568 เกมสุดสัปดาห์พลิกล็อกหลายคู่ เชลซีบุกถล่มเวสต์แฮม 5-1 แม้ว่าเชลซีจะเริ่มฤดูกาลด้วยเสมอ แต่เกมนี้พวกเขาโชว์ฟอร์มโหดบุกไปยำเวสต์แฮม 5-1 เรียกได้ว่าเป็นการปลุกความมั่นใจครั้งใหญ่ของทีม ข่าวนักวิเคราะห์ฟุตบอลหลายคนชี้ว่าเกมนี้เชลซีไม่ได้ขึ้นอยู่กับโคพาเมอร์คนเดียว แต่เป็นผลงานทีมทั้งหมด แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 ท็อตแนมฮอสเปอร์ ซิตี้พ่ายคาบ้านให้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 0-2 ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่หลายคนไม่คาดคิด แต่ถ้าวิเคราะห์เกม การโจมตีของซิตี้มีจังหวะช้า และโดนสเปอร์สตัดบอลกลางสนามได้หลายครั้ง บอร์นมัธ 1-0 วูล์ฟแฮมป์ตัน บอร์นมัธยังรักษาฟอร์มเก่ง ยิงประตูตัดสินเกมและเก็บ 3 คะแนน เบิร์นลี่ 2-0 ซันเดอร์แลนด์ เบิร์นลี่กลับมาชนะซันเดอร์แลนด์ได้อย่างเด็ดขาด เบรนท์ฟอร์ด 1-0 แอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่ายังคงสะดุดต่อเนื่อง ทำให้แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามถึงศักยภาพแนวรุก อาร์เซนอล 5-0 ลีดส์ยูไนเต็ด อาร์เซนอลระเบิดฟอร์มโหด ยิงถล่มลีด 5-0 เกมนี้เยอเคเรสยิงได้ 2 ประตู ทำให้ชื่อของเขาเริ่มเป็นที่จับตา ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษณวันที่ 23 สิงหาคม 2568 หลังเกมสุดสัปดาห์ เชลซีขึ้นเป็นจ่าฝูง ด้วยผลงานชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 คะแนน ขณะที่เวสต์แฮมแพ้ 2 นัดรวดรั้งอันดับสุดท้ายของตาราง แสดงให้เห็นว่าบางทีมใหญ่ยังต้องปรับตัวในช่วงเปิดฤดูกาล บทวิเคราะห์และประเด็นน่าสนใจ 1. ความแข็งแกร่งของสเปอร์สและเชลซี สเปอร์สเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมชนะทั้งเบิร์นลีย์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขณะที่เชลซีแม้จะเสมอเกมแรก แต่บุกถล่มเวสต์แฮม 5-1 แสดงให้เห็นว่าทีมมีความสามารถในการพลิกเกม 2. แมนเชสเตอร์ซิตี้สะดุด แพ้สเปอร์สในบ้าน 0-2 ถือเป็นการแข่งขันที่หลายคนไม่คาดคิด แต่ถ้าวิเคราะห์เกม การโจมตีของซิตี้มีจังหวะช้า และโดนสเปอร์สตัดบอลกลางสนามได้หลายครั้ง 3. อาร์เซนอลมาแรง บุกชนะแมนยูและถล่มลีดส์ 5-0 ทำให้มีการจับตาว่าจะกลับสู่ตำแหน่งทีมลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวหรือไม่ 4. เวสต์แฮมยังอ่อนตัว แพ้ 2 นัดรวด และโดนถล่มถึง 5-1 ทำให้แฟนบอลต้องลุ้นว่าทีมจะปรับตัวได้ทันก่อนเกมต่อไป 5. ดาวซัลโวที่น่าจับตา เยอเคเรสยิงได้ 2 ประตูในเกมอาร์เซนอลเวสต์ลีดส์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยิงได้ตั้งแต่เกมเปิดฤดูกาลชี้ว่าแนวรุกยังคงเป็นกุญแจสำคัญในการลุ้นตำแหน่งดาวซัลโว
บทวิพากษ์วิจารณ์แต่ละทีมในช่วงวันที่ 16-23 สิงหาคม 2568 ประจำสัปดาห์ เชลซี ฟอร์มสัปดาห์นี้เสมอ 0-0 กับคริสตัลพาเลส ชนะเวสต์แฮม 5-1 แม้เกมแรกเสมอ แต่เกมถล่มเวสต์แฮมทำให้เห็นความเฉียบคมของเชลซีในเกมรุก การประสานงานระหว่างโคพาเมอร์ และมิดฟิลด์ตัวรุกทำให้เกมรุกครบเครื่อง นักเตะเด่น โคพาเมอร์ รูเบน ลอฟตัสชีก ลาฮิม สเตอร์ลิง จุดแข็ง เกมรุกรวดเร็ว การสลัดตำแหน่งกองหน้าและการเข้าทำที่หลากหลาย จุดต้องปรับ เกมแรกเจาะแนวรับเหนียวแน่นไม่ได้ ต้องเพิ่มความแม่นยำและสร้างโอกาสในกรอบเขตโทษ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ฟอร์มสัปดาห์นี้ชนะเบอร์ลี่ 3-0 ชนะแมนซิตี้ 2-0 สเปอร์โชว์ฟอร์มร้อนแรงตั้งแต่ต้นฤดูกาล ทั้งการสร้างโอกาสและการโต้กลับเร็ว เกมกับซิตี้ชี้ให้เห็นว่าทีมพร้อมสู้กับทีมใหญ่ นักเตะเด่น แฮร์รี่เคน สตีเวน เบิร์กไวน์ อูโกโยริส จุดแข็ง เกมโต้กลับเร็ว การประสานงานระหว่างกองหน้าและปีกคม จุดต้องปรับ การป้องกันลูกตั้งเตะบางจังหวะยังต้องแม่นยำมากขึ้น แมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟอร์มสัปดาห์นี้ชนะวูฟแฮมตัน 4-0 แพ้สเปอร์ 2-0 เริ่มต้นด้วยฟอร์มดุ แต่แพ้สเปอร์ในบ้าน แสดงให้เห็นว่าซิตี้ยังมีจังหวะที่เกมรุกช้า การครองบอลแม่น แต่การสร้างโอกาสบางจังหวะไม่ทันคู่แข่ง นักเตะเด่น เควินเดอบรอย เออร์ลินฮาแลนด์ และแจ็คกริลิช จุดแข็งการครองบอลสูง และการสลับตำแหน่งกองหน้า จุดต้องปรับการโจมตีในกรอบเขตโทษ และการตัดสินใจในจังหวะสำคัญ อาร์เซนอล ฟอร์มสัปดาห์นี้ชนะแมนยู 1-0 ชนะลีดส์ 5-0 อาร์เซนอลเริ่มต้นฤดูกาลด้วยฟอร์มร้อนแรงทั้งเกมรับและรุก การยิงถล่มลีดส์ 5-0 แสดงให้เห็นว่าเกมรุกมีความหลากหลาย และทีมไม่พึ่งพาผู้เล่นคนเดียว นักเตะเด่น เยอะเคเรส ยิง 2 ประตู มาร์ตินโอเดการ์ด และกาเบรียลเชซุส จุดแข็ง เกมรุกรวดเร็ว การสร้างโอกาสจากหลายช่องทาง จุดต้องปรับ การป้องกันลูกโต้กลับจากทีมใหญ่บางจังหวะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟอร์มสัปดาห์นี้แพ้อาร์เซนอล 1-0 แม้ทีมครองบอลบ้าง แต่แนวรับเปิดช่องให้กองหน้าคู่แข่งทำประตูได้ง่าย เกมนี้ทำให้เห็นว่าการประสานงานแนวรับยังไม่สมบูรณ์ นักเตะเด่น แบรนดอน วิลเลียมส์ ประสิทธิภาพในแนวรับ คริสเตียโน โรนัลโดยังต้องปรับตัวเกมรุก จุดแข็ง การครองบอลในแดนกลาง จุดต้องปรับ แนวรับและการสร้างสรรค์เกมรุกต่อเนื่อง เวสต์แฮม ฟอร์มสัปดาห์นี้แพ้ซันเดอร์แลนด์ 3-0 แพ้เชลซี 5-1 ฟอร์มสะดุด 2 นัดแรกโดนยิงเยอะ ต้องปรับเกมรับอย่างเร่งด่วน นักเตะเด่น จารอดโบเว่น พยายามสร้างสรรค์เกมรุก จุดแข็งมีความพยายามในเกมรุกแต่ยังไม่คม จุดต้องปรับ การตั้งรับและการจัดจังหวะโต้กลับ ลีดส์ยูไนเต็ด ฟอร์มสัปดาห์นี้ชนะเอเวอร์ตัน 1-0 แพ้อาร์เซนอล 5-0 เกมแรกเฉือนชนะ แต่เกมต่อมาถูกถล่มบ่งบอกถึงปัญหาการรับมือทีมใหญ่ นักเตะเด่น แพทริกแบมฟอร์ด ประตูสำคัญในเกมแรก จุดแข็ง การเข้าทำในกรอบเขตโทษยังพอมีประสิทธิภาพ จุดต้องปรับ เกมรับต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วน ซันเดอร์แลนด์ ฟอร์มสัปดาห์นี้ชนะเวสต์แฮม 3-0 แพ้เบอร์ลี่ 2-0 เกมแรกโชว์ฟอร์มร้อนแรง แต่เกมต่อมาสะดุด แสดงว่าความสม่ำเสมอเป็นปัญหา นักเตะเด่นดาวซัลโวประจำทีม จุดแข็ง เกมรุกรวดเร็ว และสร้างโอกาสได้ตรงจังหวะ จุดต้องปรับ ความสม่ำเสมอและการรับมือทีมใหญ่ บอร์นมัธฟอร์มสัปดาห์นี้ชนะวูฟแฮมตัน 1-0 เกมนี้แสดงให้เห็นการใช้โอกาสได้คม และการเล่นเป็นทีมที่เหนียวแน่น นักเตะเด่น กองหน้าและมิดฟิลด์ตัวรุก จุดแข็ง การปิดเกมและความแม่นยำในการจบสกอร์ จุดต้องปรับ การสร้างสรรค์เกมรุกให้ต่อเนื่อง สรุปภาพรวมประจำสัปดาห์ 16-23 สิงหาคม 2568 ทีมเด่น เชลซี ท็อตแนมฮอตสเปอร์ อาร์เซนอล ทีมที่ต้องปรับตัว แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนยู เวสต์แฮม และลีดส์ ประเด็นน่าจับตา ฟอร์มดาวซัลโว เยอเคเรส และโมฮัมเหม็ดซาลาห์แท็กติกสำคัญ ทีมที่ชนะใช้ทั้งการครองบอลและโต้กลับเร็ว ทีมที่สะดุดมักจะสร้างโอกาสไม่ต่อเนื่อง สัปดาห์นี้พิสูจน์แล้วว่าพรีเมียร์ลีกไม่เคยง่ายต่อการคาดการณ์ทุกทีมมีโอกาสพลิกเกมได้เสมอ แฟนบอลต้องติดตามอย่างใกล้ชิดในสัปดาห์ต่อไป